เป็นทะเลสาบไปแล้วครับ อัปเดตความเสียหายครับสถานีรถไฟน้ำท่วมนะครับ
รถไฟเด้อโอ้ เจอละ
สักหลังมิดไปเลย
เดินหันเตียวมาต้องปู้แล้วน่ะ
ระดมกันทำความสะอาดบ้านเนาะ อ่ะเราดูเช็คกัน โอ้โหสี่แยกไฟแดงอำเภอสารภี
ชาวบ้านว่าแห้งตอนตีสี่เจ้าวันก่อนยังเปียงอกอยู่เลย
ครับ แห้งตอนตีสี่เช้ามืดของวันที่เจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ระดับน้ำลดลงแล้วนะครับโอ้โหดีใจด้วย
อ่าหน้าตลาด
สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย
ไปแล้วนะ
แล้วก็เริ่มมีการฟื้นฟูถนน บ้าน เรือน นะครับ
จะขังเป็นบางจุดโซนหน้าตลาดยางเนิ้งยังยังขังอยู่ยังปิดถนนอยู่
ครับ อืม หน้าตลาด หน้าตลาดนี่หนักเลยเนี่ย รถไปไม่ได้เนาะ
มาได้
ครับรถข้ามไม่ได้ครับ
หน้าการยังสูงอยู่เนาะป้าเนาะ
ครับ
หมอโหยังแบบ
ไปไม่ได้พ่ออยู่ไหนบ้านหลังไหน
ได้เข้าไปเลย หน้ากาดกูเลยอะ
อ๋อปล่อยหน้ากากอะเข้าไปได้เนาะ
หน้ากาดอ่ะ
อ๋อครับ
มัน
อืม
หากเข้าไปได้ แต่อัน น้ำมันจะหนักอยู่อะ
ฝากไปเตื้อเอาปลอดภัยไว้ก่อนเจ้า
อืมน้ำเยอะอยู่ ครับ
เดี๋ยวเอาไปต้องเอาน้ำไปฉีดที่โควิด
รอลดลงเห็นหน่อยก่อนเนาะ
โอ้โห ตลาด ตอนนี้ประปาไฟฟ้าก็ตัดไปก่อนชั่วคราว โอ้ยังหนักอยู่เนี่ย
นักอยู่
ครับ
โซนนี้ก็นักเหมือนกันนะคะ โซนนี้เพื่อนเวลามาบริจาคเพื่อนเอาไว้ลงที่ไหนเจ้า ที่นี่อะค่ะอำเภอกะ โซนเนี่ย
ร่วมเพียงแอลเนี่ย ได้กันได้กันอยู่ไว้ค้างอ่ะ
โอ้หน้าการหนักอยู่
เพียงเติมต้นยางแล้วนะ
นี่เขามีสอง
เนี่ยยายปลอดภัยนะมีสองชั้นเนาะครับ
เปิดเก่ากับยางเนื้อกันนักเหมือนกันเน
ปลอดภัยดี
นึกว่า
อะ
นี่
ได้ใจเหือยางเลย
เปียงคอเนอะ
ยายปลอดภัยดีนะครับนี่ชั้นสองช่วยชีวิตไว้นะครับเพราะว่าช่วงก่อนนี่ท่วมแรงมากนะครับ ครับ
แม่เจ้าวันท่านแม่บ้านหลังไหนน่ะ
ขนาดหน้ากันแรงยังเพียงพูดอ่ะ
อูซ่อมรถโดนน้ำป้าเข้าไปหูหันกะ
อ๋อ
เออ
นี่นี่นี่ไปที่กู้ภัยมาช่วยเอาเจือก
ครับ
มันเกี่ยวเนาะ
ก่อนหน้านั้น
อ๋อกู้ภัยมาช่วยตรงนี้นะครับเอาเชือกมา
แม่ลอยคอกู้
โอ้ถึงคอเลยนะครับ
กู้ภัยมาช่วยเอาเจือกสาวออกมาโอ้โชคดีแบบเป็นอย่างนัก
มาได้มาเพ่เพราะว่าเขามามาได้
ครับ
สามสี่คน
นอนกัดเก้าแสนฮะ
แม่อุ้ยเหรอ แม่อุ้ยเหรอมาออกมาตันอยู่เนาะ
เออออกมาก่อนมันน่าดูอย่ามามันเพียงเออ
ลุยมาโมอี
อืม
ในถนนนี่เพียงแอลละ
ถ้าน้ำมานะ หมอกหมอกเข่าก็ต้องฝากออกมาแล้วนะ
วันนั้นออกมานี่เพียงแอลเลยมันถึงนี่เพียงเก้าขา
ก็ของ ถ้าเขารอเมินเจ้ามาตันเนาะน้ำมันมาแห้งขนาดโอ้โชคดีขนาดเนาะอยู่กี่คนน่ะ
ครับ
โอ้โอ้รถเนี่ย
สามคน
สามคน
ไหลลงท่อระบายน้ำ ฝั่งรถไฟนี่ไปยากนะครับ
ไปยังมาได้เลยค่ะ ข้างในต้องใช้เรือ
เลียบรถไฟ โอ้โห
ข้างนอกนี่จะเป็นบ้านชาวบ้านที่ยังออกมาได้ แต่ข้างในนู่นน่ะต้องใช้เรือ
ครับ โอ้โห หนังแล้วเนี่ย
เริ่มรถแล้วนะเจ้า
ครับรถของครับ
ครับ
บ้านอยู่หลังไหนนะใกล้นี่ก่ะ
อ๋อผมเปิดร้านนี้ผมขนของออกครับยังในซิตี้นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ครับอันนั้นสำเร็จกว่านี้อยู่
ค่ะ พูดไฟมาได้เตือนนะคะ
รถเลียบรถไฟไปไม่ได้เลยครับเป็นทะเลสาบไปแล้วครับ อืมเอาใจช่วยแล้วกันนะครับ
เรือมาละช่วยชาวบ้าน
ครับนี่คือ ทางรถไฟไปแล้วนะครับ ข้างหน้านู่นนะไปไม่ได้นะครับต้องใช้เรือ นี่ นี่ก็ขนเอาถังน้ำแข็งออกมาขนของออกมา
บ้านค่ะ เจ้า
ขนของออกมาทันยังเนาะ
ทานดูทานก็มันดีจะขึ้นนักๆอ่ะ
ครับ
โอ้ประทานค่ะประทาน
ทาน
อืม
อันนี้เปิ่นจะขนออกไป
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหมเนาะเที่ยวอย่างแหมเนาะ อันนี้เรือมาช่วยชาวบ้านออกมากะ
เรือช่วยชาวบ้าน
มาว่าค่ะเดี๋ยวรอรอดูอยู่
ให้เจอแม่เนาะไปที่
อ๋อเอาเรือช่วยชาวบ้านที่ติดอยู่ข้างใน
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วนะครับ
โอ้ตรงไหนเห็นเปียงอกอยู่เนาะ รถไฟ คุณแม่เมื่อกี้เรือไปหาบเนาะอยู่ลายปุ้นเปียงอกอยู่เนาะ
แม่น ลึกอยู่
ถ้าเป็นใครได้คนไปช่วยก็เอาเรือไปค่ะเรียกเบอร์เรือได้เลย
ครับได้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 
เอาเอาช่วยแม่กัน
<laughs>
หนึ่งสองสาม
มันเปิดร้านหมูกระทะฮัน
เย้ได้ได้แล้ว
ผมครับพี่
สู้ๆเนอะน้องเนอะไปมาจะอุดหนุนหมูกระทะเนอะ
ครับผมครับ
ครับ
น่าชื่อร้านอย่างนะ
ร้านอย่างนะ
นี่ครับ ไม่ได้หมูทะครับ
ฮะ ตุ้ยเน่ตุ้ยเน่
ตุ้ยแน่หมูกระทะโอเคร้านตุ้ยแน่หมูกระทะ
เออเดี๋ยวเปิดร้านน้องมารีวิวเถอะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไว้สถานการณ์ปกติมารีวิวให้ครับ อ่ะสู้ๆกันเนาะ
โดนกันหมดเลย
ครับ
มันมาเส้นรถไฟเปียงอกอยู่ยังแบบมีวี่แววจะรถ
ใช่
เรือยังผ่านได้ทุกเส้นทางอยู่นะ
เมื่อกี้สอบถามชาวบ้านบอกว่าถ้าจะเข้าไปได้ต้องใช้เรือส่วนเจ้าหน้าที่ตอนนี้ประจำการอยู่ฝั่งนู้นหมดแล้วนะครับ
มีเบอร์โทรติดต่อทางเจ้าหน้าที่เรือเท่านั้นที่เข้าได้
ใช่ เราก็เราก็พอที่จะเข้าไปได้พอแล้วนะครับอันไหนที่พอช่วยได้ก็ช่วยอันไหนที่ เป็นสื่อให้ก็จะถ่ายทำให้รับชมนะ
โอเคเจ้า
โอ้
มันจะลุยเข้าไปป้าบ้านไปพอบ้านประจำเนี่ย แต่ว่า
หนักนะ ครับ เข้าไม่ได้แล้วนะครับ
มีรถไฟ
โอ้สถานีรถไฟครับเข้าไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวเราเอารถจอดตรงนี้เนาะแล้วก็เดินไปเนาะ
นะครับ สถานีรถไฟสารภีนะครับ หนักจริงๆรอบสอง
เลยเนี่ยเอาบรรยากาศ
ครับอัปเดตความเสียหายครับ
อันนี้เป็นโซนด้านลานจอดรถแถวแถว สถานีรถไฟสารภีนะคะปกติยามเย็นเนี่ยจะมีเจ้าบ้านเปิ้ลมาจอดตรงนี้แล้วก็ไปออกกำลังกาย เป็นลานจอดรถเราเราจะพาไปดูฝั่งรางรถไฟฝั่งนู้นนะคะเพราะว่าน้ำเริ่มลดละ เราก็เดินไปได้แต่ฝั่งเนี้ยน่าจะเลิกอยู่นะ Beerทริป
ฝั่งซ้ายมือน่าจะต้องใช้เรือประจำการนะครับ นี่คือ
อืม
ไม่น่าเชื่อเนาะ รางรถไฟสถานีรถไฟน้ำท่วมนะครับประวัติการจริงๆ เชียงใหม่ปีนี้อ่วมนะครับ บันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หนักหน่วงนะครับ
ขึ้นน่องอยู่นอกคันนี้นะ
ครับ
รถติดอยู่หลายคันนะคะฝั่งเมื่อกี้ นู่นรถก็ติดอยู่ทั้งสองคัน
ตอนนี้น่าจะ ปิดบริการนะครับ
ติด
เพราะสถานการณ์ยังไม่ปกติ
ไหลโละๆอยู่อะน้ำฝั่งนู้นอะ
ครับ
น้ำฝั่งนี้ก็จะไหลไปโซนลำพูนวันนี้โซนลำพูนก็น่าจะได้รับบางจุดแล้วนะคะโซนอุโมงค์เนาะน้ำเริ่มไปละ
ก็ ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวลำพูนนะครับ ที่ได้รับแรงกระแทกจาก
นี่
น้ำเชียงใหม่นะครับ น้ำแม่น้ำปิงเนาะ สารภีเมืองต้นยางครับรถไฟหนึ่งร้อยยี่สิบหกปีนะครับ
โอ้ไหลมันแม่น้ำปิงเลยอ่ะ
โอ้ นี่คือท่วมรางรถไฟไปแล้วนะเนี่ย
จมมิดเลยนะไปที่
จมมิดไปแล้วนะครับ โอ้นี่เห็นแล้วแบบอึ้งมากเลยอ่ะ
รางอยู่ ปกติรางจะอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
ฝั่งนู้นนะ
โอ้โห
สองฝั่งเลย
คือแบบไม่น่าเชื่อนะครับ
ลูกดูคุณลุงเดิน
ตกใจมากเลยฮะ
เกือบถึงเอวอ่ะ
โอ้โหแล้วคิดดูดิ บ้านของชาวบ้านที่อยู่ติดกับเลียบรางรถไฟอ่ะ
โดนมด
กระทบหนักรุนแรงนะครับ ค่อนข้างรุนแรงเลย โอ้โห
ไหลอยู่นะไหลเหมือนแม่น้ำเลยอ่ะ
ไหลไหลอยู่ครับไหลอยู่ นี่ครับ ช่วงก่อนเราก็ถ่ายทำให้ได้รับชมว่าน้ำอ่ะเอ่อล้นมาจากฝั่งของสถานีรถไฟรางรถไฟนะครับ พอน้ำมันเออล้นไปแล้วอ่ะมันก็เลยข้ามฝั่งถนนมาฝั่งบ้านเรานะครับ ที่บ้านยางเนิ้งสารภีนะครับเส้นต้นยาง
นะ
ขนาดเออล้นยังได้รับผลกระทบหนักขนาดนั้นนะครับแล้วรางรถไฟจะขนาดไหนนะครับ
แรบน้ำเต็มเต็ม
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหเราแบบเห็นแล้วแบบเราใจหายเลยครับ
ร้านป้าพัดก็ไทยบเหลือเวียร้านลาป้าพัดอ่ะ
ครับ
คนเอารถมาจอดข้างบนเนินไม่รู้จะรอดหรือเปล่ารถจอดตรงนั้นนะ เพราะว่าน้ำมาไวไปถึงชั่วโมงอ่ะถึงอกเลยนะชาวบ้านบางคนออกบ้านมาเกือบทันนะคะ
ครับ
ลอยคอออกมาเจ้าหน้าที่ก็ช่วยใช้เชือก ลอยตัวออกมา ไหลอยู่นะเนี่ยยังไม่หยุดนะคะ
อึ้งมากเลยครับ
รถลงนี่นะไอ้นะไอ้กลับมือน้องเหรอ
อ่ะดูโอ้โห
โอ้
ลึกกันเนี่ย
ตรงนี้ลึกตรงนี้เป็นรางนะคะ
ลองนะ เป็นรางไงเป็นรางรถไฟไงครับ
โอ้โห รางรถไฟอยู่ตรงนี้นะคะรถไฟเด้อโอ้ เจอละเจอรางละ
ครับ
ลึกลึกมาก ใจหาย ต้องใช้เรืออย่างเดียวนะ โซนนี้
ไปค่อยๆขึ้นมาคนนี้ยัง นะครับ
โอ้ จุดรับน้ำ รางรถไฟ ระวังลูก
ลุงก็ก้อยนะลุงได้เนาะ ครับก็ก้อยก็ก้อย
มันทับในรางข้าม
มันเป็นรางรถไฟครับก็ก้อยเนอะ
ลูกลูกไหนมาน่ะ
ลูกไหนมาเจ้า
โดนก็
ไหน
โดนน้ำก็
ท่วมหัวเลยก้า
ท่วมหัวเลยนะ
ลูกจะลูกจะไปไหน
เลย ไปที่พักเวรุวันพุ่น
อ๋อ
ปูนนะ น้ำนะ
ได้ก็เดี๋ยวเนอะ
<laughs> มันเป็นลึกข้างนะพี่ทิพย์ระวังเนอะ
ฟังว่าต้องมาเตี้ย
อ๋อได้ได้ครับได้เนาะ
ลึก ลงไปก็ได้
เดี๋ยวโอ้เป็นเป็น
ลงตรงนี้แล้วก็
เลิกหนึ่ง
เรื่องเนาะ
ไปได้อยู่
ได้ได้ค่อยๆข้ามรางเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
รางมันหมื่นหน่อย
นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวกันเนอะลุงเนอะมันเลิศกันกันแล้วเด้อ
ก็ก้อยนะก็ก้อยนะเดี๋ยวนะ
น้ำท่วมหัวเลยบ้านอยู่ไหนน่ะ
ในเนี่ยครับ
ชื่อบ้านหมู่บ้านหยัง
ก็ก้อยก็ก้อยครับก้อยลุงโอ้
เดี๋ยวก่อน
ลึกนะเนี่ย มันเป็นรางรถไฟไงมันก็เลยลำบากนะเนาะครับ
ระวังหมดลึก
ครับ
เดี๋ยวนะค่อยๆเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว
กี่ กี่ข้าวล่ะ
เห็นแล้วครับ
โอเค
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินครับ
อ้าวได้ละได้ละขอบคุณหลาย
มาเลยมาเลย
ครับ
ข้ามปุ่น
ๆ
บ้าน
มาน่ะ
คุณหลายๆมิดเลย
บ้านลุงนี่จมมิดจมมิดหมดเลย ชื่อบ้านอย่างนะครับ
ไหนเนี่ย ไม่บ้านสถานีเนี่ยกะ
สถานีรถไฟสารปีอ่ะ
อ๋อสถานีรถไฟนี่เลย
ครับ สักหลังมิดไปเลย
แล้วนอนไหน
นอนวัดเวฬุวัน
อ๋
นอนรถเวรุวัน
แล้วก็นอนตึกนี่
อ ฮั่น
ค่อยๆนะครับครับนี่นะลุง
มาหา หาลูกสาว หาหลานสาว
นอนนอนเวรุวันค่ะ
หลาน ฮะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อน
เลย เดินหันเตียวมาต้องปูแล้วน่ะ
โอเค ครับ
ถนนกับบะเปียงกันแฮนะ
ครับขอบคุณหลายๆนะ
โอ้สู้ๆนะ
ครับ
ลูกเด้
ลุงเนอะ
ครับผมไปครับผมสู้ๆนะครับครับ
อครับขอบคุณครับ
อาหารส่งถึงบ้านอยู่เนาะ
เนี่ยครับ
อาหารยังเปิ้นเอาไปส่งถึงบ้านอยู่เนาะ
นี่ไปนี่นี่นี่มันต้องการก็น้ำอะ
อ๋อ
อืม
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
น้ำดื่มเพราะว่าไฟเพิ่งตัดหมด
อ๋อ
น้ำดื่มน้ำใช้เป็นแกลลอนนะตรงไหนนี่นะคะ
อ๋อ
ไหนนี่ครับซอยไหนเนี่ยซอยเนี่ย
ซอยไหนนี่เลยตรงข้ามกับสถานีรถไฟเลย
หันหันปันว่าถ้า ถ้าต้องการความช่วยเหลือให้แจ้งเจ้าหน้าที่เนาะมีเบอร์มีอยู่กะ
นี่
มีเนาะ
นะแต่เจ้าพูดกับมาแจกแล้วกำละ
อ๋อโอเคครับ
รถไฟจะนักเหมือนกันละถ้ารับมันลงนี่ก็แสดงว่ารถนัก
เจ้า ลุงเกิดมานี่ลุงเคยหันแบบนี้ก็
ก็หามาปีเนี่ยนะปีปีสามแปดเนี่ยมันเต้าอี้นะ
แต่ถึงไหนปีสามแปด
ปีสี่แปดอะสี่แปดอะ
อ๋อสี่แปด
สี่แปดท่วมรางรถไฟเหมือนกัน
สี่แปดนี่ ท่วมเหมือนกันแต่บันนักเตาอี้
แบบนักเต้าอี้
ครับ
บ้านก็บ่ถึงท่วมหัว
อืม
ถึงขา
บ้านมก แอวนั่นกะ
โอ้สี่แปดนี่ก็หนักเหมือนกัน
ครับ
สี่แปดอะเพราะว่ามีหิมน้ำเหมียงหรอหิมน้ำเหมียงหรอ
มันมันตีนักๆจะมีสี่แปดแล้วก็ห้าสี่ห้าสี่นี่โดนก่อน
ครับ ห้าสี่ก็โดนกะ
ห้าสี่กับสี่แปดอะไรเนี่ยนักก่อนครับ
อืม
สี่แปดนักนักเหลือ
สี่แปดนักกว่าห้าสี่กะ
ตอนนี้ก็
ครับ
อ๋อ
ห้าสี่บัดบัดบัดมักตะไหน
มันนักเท่าใดเนาะครับแต่หกเจ็ดนี่
แต่หกเจ็ดนี่สุดสุด
หกเจนี่สุดๆเลยอันดับ
คือ อันดับหนึ่งเลยอ๋อ
อืมอืม
หนึ่งเลย เนี่ยตั้งประแดดประเดินเนี่ยบ่เคยท่วมนักอย่างเงี้ยนะมันมันล่องไว้หมดอะ
โอ
ครับครับ
ป้ระแดดมันสารปีอย่างเนี้ยแม่นหมดอะแต่ก่อนมาตึกนี่แต่นี้พอแตกอะหมดนะขั้นมันก็แห้งไปเลยอะ
ขาดน้ำดื่มอยู่นะคะนี่บ้านตรงข้ามกับสถานีรถไฟนะคะ
ต้องการน้ำดื่มนะ
ต้องการน้ำดื่มหนักเลยในตรงนี้นะ
ครับ ไงสู้ๆนะลุงเนอะ
ซอยเข้าไปเลยนะซอยเข้าเนี่ยเนี่ย
ตอนเข้านี้นะครับ
มันมีบ้านตึกขั้น บ้านตึกตึกขนาดมีคนอยู่ขั้นสิบสิบปลาย
ต้องใช้เรือเข้าไปอย่างเดียวเนาะ
ขับใจเตะเข้าไปเดียว
ครับใช้เรืออย่างเดียว
คนเตียวไปไม่ได้แต่นอนลุงเนาะ
ก็เนี่ยยังลุงเตียวมาเนี่ยกับปะโทต้องลุยมา
ลุงลัดท่านมานี่ถ้าซื้อไปนี่ผมได้นี่นี่ยังว่าเนี่ยน้ำเลือๆนี่นะ
ตอนนี้ปรับ
มันต้องมาทางเพมาทางเพ
ตื่นหน่อย
บ้านก็ มาทางนี้แต่เฮียไม่เฮียถ้าเฮียโยนได้กะ
เจ้า
ไอเฮียไฟนี่มันต้องมาทางนี้เราเข้าทางคุณ
มา ช่วยเจ้าบ้านเจ้า หมู่บ้านสถานีรถไฟสารภีเนาะ
ครับ
ครับตอนนี้น้ำยังขังอยู่นะครับก็จะพากันมา ทำความสะอาดบ้านญาติเนี่ยนะครับหลังจากครั้งที่แล้ว ท่วมหนักถึงระดับอกเลยนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ เกือบถึงเข่านะครับก็ระดับน้ำ ลดลงมาแล้ว โอ้โหนี่มีขอบ ขอบระดับน้ำนะครับเกือบถึงอกเลย ประมาณอกแล้วกัน
น้ำจะมีกลิ่นแล้วนะ
ครับ ก็ช่วงตอนที่อพยพรอบแรกก็ประมาณเข่าเนาะ แล้วก็พอระดับน้ำสูงถึงประมาณอก ก็ ต้องออกไป ข้างนอกกันก่อน ลี้ภัย พอระดับน้ำเริ่มลดก็จะพากันมา ระดมกันทำความสะอาดบ้านเนาะ
โอ้ยสูงเหมือนกันเนอะ
ครับสูงเลย
สูงโอ๊กเหมือนกันเนอะ
ครับ โอ้โห
ไปดูในบ้าน
ครับ
เสียหายอะไรบ้าง
อ่ะมาถึงบ้านแล้วครับ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ เป็นไงบ้างคนนี้
ระดับน้ำอยู่ตรงนี้
ครับโอ้โหถึงข้างบนนี่เลย
เกือบ เลยเอวมาเนาะ
ครับ
ห้องนงห้องน้ำไปหมดดีเราเก็บของบางส่วนขึ้นที่สูงแล้ว
ใช่
แม่บ้านมากี่หลังคาเลยทยอยมา
ไปอยู่แล้วบ้าน
แม่น ถ่ายไว้เป็นความทรงจำ
ครั้งหนึ่ง เคย
ครั้งหนึ่ง คนเฒ่าแถวบ้านเกิดมา
เอาขึ้นว่าจะใกล้ตัวขนาดนี้แก
พระเอกเกาหลีล้างห้อง บันทึกไว้ในความทรงจำ บ้านฟินฟินโอ้ห้องครัวสะอาดแล้ว อดโทษแล้วเครื่องเฟย
อ่ะเราดูช่วยกัน ครับ
เก็บมาแล้วละหน้ามาละ
<laughs>
นี่ผมดี เอาไว้ไหน ไว้ไหนเนี่ย
นี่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 ไปเลยลง แยกแยกกองทรายมันมีกองสักอย่าง เที่ยวจบไปกัน
เรียบร้อยภายใน แรงงาน
เพื่อแม่ผมถึงแรงก่อน
กาไฟมีเจ้า มีว่ะมีไหนในกระเป๋า เดี๋ยวรอ
Big Cleaning ภายในตัวบ้าน ตอนนี้ก็จะทำการ Big Cleaning รอบหมู่บ้านกันแล้วนะครับ น้ำลดลงแล้ว โอ้โห แห้งแล้วนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีเนาะ พากันมาทำความสะอาดกันนะครับ แต่ละหลัง นะครับ ก็จะทิ้งไว้แต่ร่องรอยของเศษดินเศษโคลนนะครับ หนักจริงๆปีนี้ครับนี่ ครับ ทำความสะอาดพื้น อ่ะมาดูคนย่างแผนกอะไรเอ่ย คนย่างแผนกอะไร
ล้างของที่เปื้อนโคลนน้ำท่วมหนักหนาแล้วนะพี่เบียร์หลังจากน้ำท่วมที่จะฝาก คราบโคลนเต็มบ้านเลยเจ้าวันนี้มีทีมงานจากแม่แตงแม่ริมมาช่วยกันเจ้า
ครับ ครับ
เราก็มาร่วมช่วยกันเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวรอคุณซาก็ช่วยขนของลงมาจัดอีกรอบเนาะ
ครับ
ตอนนี้ช่วยฟื้นฟูก่อน
พื้นฟูเอาสนามย่งสนามหญ้าเนี่ยเป็นโคลนหมดเลย
ดูข้างหลัง
ครับ
มาดูข้างหลัง ที่โคลนนี่สีแบบนี้แบบพอนะเจ้ากลิ่นทรงกลิ่นเหม็นมาก
โอ้ ครับ อ่ะเราค่อยทำความสะอาดเนาะแต่ข้างในข้างในบ้านคือเรียบร้อยแล้วนะครับ
เจ้า เรียบร้อยกิ๊กอันนี้เรามาดูข้างนอกบ้าน
ครับ
รอน้ำจากเทศบาลยังไม่มานะเราก็ดูดน้ำจากท่อมาล้างโคลนบางส่วนด้านหน้านะเจ้า
ใช่ ครับ น้ำจากแท้งน้ำใช่
เอ้าเอาจากแท้งมาเหรอ เดี๋ยวก็รู้แล้วน่ะ
แท้งน้ำยังค้างอยู่ครับ อ่ะ ภายในบ้านนะครับเรียบร้อยแล้ว